The Mask Ghost <laughs> สวัสดีครับมาพบกับรายการ The Mad Ghost ในช่องพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษซึ่งเคยฝากผลงานไว้กับช่องพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนแล้วครับหนึ่งเรื่องเรื่องนั้นก็เกี่ยวกับในเกี่ยวกับทะเลเนาะเกี่ยวกับพายทะเลสยองดิบอะไรประมาณนี้แหละโอ้โหเรื่องนั้นก็น่ากลัวนะแล้วก็เป็นเรื่องแปลกๆยินดีต้อนรับคุณฟลุ๊คครับ
ครับสวัสดีครับพี่เนตรครับ
อ๋อสวัสดีครับโอ้โหรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้คุยกับคุณฟลุ๊คอีกครั้งหนึ่ง
ครับเป็นเกียรติเช่นกันครับพี่เนตรครับ
ดีใจมากๆแล้วก็เออยังไงก็คิดถึง ช่องพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนของเราดีใจมากๆนะคุณฟลุ๊ค
ครับผมก็คิดถึงพี่เนตรครับพี่เนตรใจดี
ครับ <laughs> โอ้ใจดีครับใจดีทุกคนเลยแล้วก็ให้โอกาสเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยากมาแชร์ประสบการณ์นะไม่ใช่เฉพาะคุณฟลุ๊กนะทุกๆคนเลยถ้าใครอยากมีเรื่องมาเล่าเนี่ย
ครับ ครับใช่ครับผม
เราถือว่าช่องผมเนี่ยเป็นช่องที่เป็นกันเองมากๆไม่ต้องมาซีเรียสไม่ต้องมา
ครับ
fix ไม่ต้องมาอ่ามันจะน่ากลัวไม่น่ากลัวก็คือแบบเป็นการแชร์ประสบการณ์ให้กันฟังเราก็ไม่ได้คิดว่า
ครับผม
อ่าจะต้อง มันจะต้องน่ากลัวทุกเรื่องอะไรเงี้ยไม่จำเป็นไม่จำเป็นคือว่าเรื่องไหนที่มัน เล่าได้ก็เล่าเลยอยากให้เล่ากันทุกคนและผมเป็นคนอย่างหนึ่งคือไม่อยากจะ ฟังหลายๆรอบคือผมอยากจะไม่รู้แหละว่าคุณฟลุ๊กจะเล่าอะไรผมฟังอ่ะแต่ผมอยากฟังแบบเรียวๆเลยเออฟังแล้วมันจะตื่นเต้นดีแต่ถ้าเกิดว่าเล่าไปแล้วรอบนึงแล้วก็มาเล่าอีกครั้งหนึ่งคุณฟลุ๊กก็เหมือนพูดสองครั้งเนาะเออ
ครับผมครับ ใช่ครับ
แล้วทีเนี้ยผมก็จะแบบผมเหมือนผมรู้เรื่องแล้วอ่ะผมก็จะไม่ค่อยน่ากลัวเนาะ เออ
ครับ
วันนี้คุณฟลุ๊กก็มีเรื่องมาเล่าสามเรื่องเลยแต่เป็นเป็นเรื่องสั้นๆในในในวัยเด็กเนาะ
ครับผม
โอเคโอเคอ่าโอเคคุณฟลุ๊กเชิญเลยครับ
ครับพี่เนตรก็เรื่องแรกก็เป็น เรื่องผมว่าเป็นเป็นครั้งแรกในชีวิตผมดีกว่าที่จำความได้แล้วว่า นี่แหละที่เขาเรียกว่าผีอะฮะ
เออ
ก็อยากให้นึกภาพตามนะพี่
ครับ
ก็บ้านบ้านเช่าเก่าสมัยผมเด็กๆที่ผมท่านผมไม่ผมไม่ได้อยู่แล้วผมทุกวันนี้ผมมาอยู่บ้านที่ผมซื้อเองแล้ว
อืม
ก็สมัยนั้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ตอนนั้นผมก็จำความได้ก็ห้าขวบนะฮะคุณคุณแม่
ครับครับ
ผมเนี่ยเขาก็จะขายของอยู่หน้าบ้าน
อืม
นะฮะคือคือบ้านเช่าไม้ชั้นเดียวฮะให้นึกภาพตามแล้วก็มีใต้ถุนสูงมาติดเดียว
ครับครับ อืม
สูงสักเข่าอะฮะสักเข่าสักเอว
เออ มีบันไดเดินขึ้นสักสองสามขั้นเลยประมาณเนี้ยนะฮะ
นะฮะ ครับ
ครับครับครับ
ใช่ฮะบ้านยกพื้นสูงไม่สูงมากฮะแค่นั้นแหละฮะ
เออเออเออ
ก็คือไอ้หน้าบ้านเนี่ยก็จะเขาก็จะขายโชห่วยนะครับ
อ่าครับ
เออก็ ขายของสารพัดนะฮะที่
อืม
ยาสีฟัน น้ำอะไรว่าไปขนมนะครับ
เออเออเออครับครับ
แล้วก็ห้องถัดถัดไปก็จะเป็นห้องที่ผม อเนกประสงค์มีทั้งกินทั้งนอนก็ห้องนั้นนะฮะ
อืมอืม
ห้องตรงกลาง
ครับ
แล้วถัดไปอีกห้องก็ห้องสุดท้ายก็มีมีห้องน้ำบวกกับห้องครัวแล้วก็มีตู้ซักผ้า
ครับครับ
นะฮะ ในในทั้งสามห้องอยากให้นึกภาพตามนะมันจะเป็น ประตูที่เป็นมุ้งลวดหมดนะฮะ
เออ
แล้วก็คือพูดง่ายๆเนี่ยเปิดปิดจะใช้แต่ประตูมุ้งลวดเนี่ยฮะ
อืมมันเป็นประตูในบ้านเออ
ก็คือประตูไม้ ฮัลโหลครับครับ
ครับครับครับอ่าเชิญครับเชิญครับ
ก็คือ ก็คือประตูไม้มันไม่เคยเปิดไม่เคยปิดนะฮะ
เออเออ
มันจะเปิดแต่ประตูมุ้งลวดนี่อย่างเดียวมามาตลอดที่อยู่บ้านหลังนั้น
ครับ
นะฮะแล้วก็พอความเป็นเด็กนะฮะห้าขวบมันก็เห็นเห็นอยู่แค่นั้นนะฮะมัน <coughs> ก็เห็นแค่สิ่งแวดล้อมอย่างที่เล่านะฮะก็มีอยู่อ่ะก็มีอยู่คืนหนึ่ง
ครับครับ อืม
เป็นคืนที่ฝนตกหนักมากฮะ
ครับครับ
ครับทีนี้มันก็ประมาณ ทุ่มสองทุ่มเองอะฮะเด็กมันยังไม่นอนนะฮะก็ผมนี่ฮะก็
อืม ครับ
หาอะไรเล่นไป <coughs> ก็ ไอไอห้องที่ผมว่าห้องตรงกลางเนี่ยฮะที่ห้องอเนกประสงค์ไว้นอนไว้กินนะผมก็
เออ
เอาหมอนมามาตั้งข้างๆกับไอ เอ่อเอ่อเขาเรียกผนังไม้นะฮะ
อ่าอ่า
เหมือนทำเป็นเหมือนบ้านนะทำทำเป็นเหมือนเหมือนโลกส่วนตัวมีมีมีบ้านเออ
ครับ ครับ
เล่น
อ่า
แล้วก็เอาตุ๊กตาสัตว์มามาวางเนี่ยเล่นเป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้เล่นไปเล่นมาฝนก็ตกหนักไปอะฮะ
เออเออเออ ครับ ครับ
แต่ ทีนี้คุณพ่อคุณแม่ผมก็ไปทำทำเรื่องงานบ้านงานอะไรทำ
อ่าอ่า
กวาดบ้านถูบ้านอะไรว่าไป
ครับครับ
นะครับ
ครับ
ก็ เล่นไปเล่นมานี้ผมก็อยู่นั่งอยู่คนเดียวกับตุ๊กตาสัตว์สารพัดนะฮะ
อืมอืม
ผมก็บังเอิญเหลือบมองไปที่ประตูห้องที่จะไป ที่มีตู้ซักผ้าที่ที่มีห้องน้ำห้องครัวตรงนั้นน่ะมันก็ไม่ได้เปิดไฟอะไรหรอก
เออ อ่าห้องครัว ครับครับ
แล้วผมเคยบอกว่ามันเป็นประตู มุ้งลวดนะพี่
อืม
ผมแล้วก็มีประตูไม้คู่หนึ่งมันไม่เคยเปิดไม่เคยปิดมันก็อยู่ตรงเนี้ย
อ่า ครับ
ผมเห็น ขาคนพี่
เอ้ย ขาคน
เป็นขาคนซีดๆขาวๆแล้วก็ ตอนตอนเด็กผมไม่รู้จักหรอกว่าไอ้อันนั้นเนี่ยเขาเรียกโจงกระเบน
อืม
ผมก็เห็นเหมือนผ้าเหลืองๆมีลายที่สวย
ครับ
ฮะ
เออ
แล้วที่สำคัญที่ผมติดตาคือตรง ข้อเท้ามันเป็น ตอนเด็กผมไม่รู้จักหรอกครับเขาเรียกกระพวนทองอะฮะ
เออ ครับครับ
ที่ที่ที่คล้องไว้ที่ข้อเท้าอะฮะ
เออ ครับ
ก็นึกเอ๊ะแม่เอาอะไรมาใส่ตรงนั้นสีทั้งสีวาบๆสวยๆเออ
อืม ครับ
สีผมก็ไม่รู้จักหรอกฮะสมัยเด็กคือสีทองไม่รู้จักหรอกฮะ
ครับครับ
ผมก็ตามไปผมก็นึกในใจแม่ทำอะไรแม่อยากเห็น
อืม
พอความเป็นเด็กฮะตามไปเปิดประตูมุ้งลวดเข้าไป เอ๊ะมืดไม่เห็นมีใครเลย
ครับ
ก็เห็นมีแค่ตู้ซักผ้าแล้วก็ทางไปห้องน้ำห้องครัวแค่นั้นเองผมก็เลยเปิดสวิตช์ไฟฮะ
เออ
สรุปคือไม่เห็นอะไรเลยแล้วแล้วไอ้เมื่อกี้ที่ผมเห็นมันอะไรตอนนั้นก็ความเป็นเด็กฮะเอ๊ะไม่เห็นก็กลับไปเล่นของเล่นเหมือนเดิม
เออ ครับ เออเออเออ
เล่น ตุ๊กตา เล่นตุ๊กตาสัตว์เหมือนเดิม
ครับ อืม
อืมเวลาผ่านไปพี่ ก็ผ่านไปสี่ห้าปีตอนนั้นจากห้าขวบมันก็กลายเป็นเก้าขวบสิบขวบอะพี่
ครับครับ
ก็มีอยู่วันหนึ่งพ่อผมก็ชวนผมไปขัดบ้านเมื่อบ้านมันมานานแล้วฝุ่นเปิดมันเต็มไปหมดก็ช่วยกันขัด
เออ
ขัดกำแพงขัดพื้นบ้านไปอะฮะบ้านไม้อะฮะ
ครับครับครับ
ขัดให้มันสะอาดทีนี้มันไปห้องห้องนั้นที่มันมีที่ผมว่าไปเจออะไรนั่นแหละฮะที่ที่มีตู้ซักผ้า
อ่าห้องครัวห้องครัว ครับ
นะฮะแล้วตรงประตู มุงลวดนั่นมันก็ ขัดไปขัดมาก็ไปเจอประตูคู่นี้ฮะที่ไม่เคยเปิดไม่เคยปิดมาตั้งแต่เด็กที่ผมจำความได้ฮะ
เออ
ทีนี้พ่อผมเขาก็ไปเปิดเพื่อมันจะได้ขัดให้สะอาดไงฮะ
ครับครับ
ก็ไปไปสะเดาะกรบานพับให้มันปิดประตูห้องมันจะได้ขัดให้มันทั่วๆไปไปมามา
อืม
ผมก็ไปเจอ ลายไม้ตรงจุดหนึ่งตรงกลางของประตู
อืม
บานรู้สึกจะเป็นบานซ้ายอะพี่
ครับครับ
ผมผมว่าผมว่า ท่านท่านผู้ฟังคงรู้จักวงปีนะฮะที่เป็นลายไม้ที่กำหนดว่ามันมันมีมันมีอายุกี่ปีกี่ปีฮะ
เออ ครับครับ
ทำนองนี้ฮะแต่แต่ผมก็ไม่รู้หรอกฮะความเป็นเด็กว่าประตูนี่มันทำจากต้นอะไรผมไม่รู้หรอกครับ
เออ เออ
แต่ที่แน่ๆไอ้ลายเนี้ย ลายของไม้เนี่ยมันเป็นรูปผู้หญิงครับ
เออ
เป็นผู้หญิงผม
คือเดี๋ยวนะคุณฟุกคือวงปีเนี่ยก็คือประตูที่มันพับอยู่ตลอดแล้วเราก็ไม่เคยได้เปิดเลยเราใช้แต่มุ้งลวดเนาะแล้วทีเนี้ยพอเผอิญวันนั้นเนี่ยเราไปขัดบ้านขัดอะไรเราก็เลยพลิกพลิกประตูนั้นเปิดเข้ามาปิดเข้ามา
ครับผม ครับ ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่ใช่ครับ
แล้วปรากฏว่าไอ้ที่วงวงที่มันอยู่ตามประตูอ่ะที่แบบเหมือนเขาตัดไม้มามาทำประตูอะนะเขาเรียกวงปีเออเออเออโอเคครับ
ถูกครับพี่ ครับ ครับ ที่เป็นลายไม้อะครับพี่
เออเออเออ
ก็สรุปคือมันเหมือนเป็นรูปผู้หญิงใส่สบายพี่แต่นี่คือลายไม้นะพี่
โอ้ยครับ
มันไม่มันคือมันมันไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ทำอะฮะ
เออ
ผมก็เด็กเด็กก็ ยังอยากรู้อยากเห็นนะวัยเก้าขวบสิบขวบมันก็
เออ
ถามคุณพ่อพ่อนี่อะไรเหมือนรูปผู้หญิงเลยใครมาวาดไว้
เออ
พ่อผมบอกว่าวาดที่ไหนนี่เขาเรียกวงปีเรียกลายไม้
ครับ
แล้วบังเอิญเป็นรูปรูปผู้หญิงใช่ไหมล่ะเออเหมือนใช่ไหม
เออ เออ
อืมก็ไหว้ท่านนั่นสิเขาเรียกว่านางไม้
อืมครับ
ครับคือเหมือนมากที่ลายลายจากธรรมชาติเลยพี่เป็น
เออ ครับ
เป็นคล้ายๆผู้หญิงผมยาวและมีสบายด้วย
เออ
ฮะ
ครับครับครับโอ้โห
ให้นึกถึงลายไม้ธรรมชาติแล้วมันคล้ายๆอย่างนั้นนะฮะ
ครับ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 นึกออกครับนึกออกครับคุณฟุก
ครับผมก็เลย นึกมันก็หวนนึกถึงสมัยเมื่อห้าขวบที่ตัวเองไปเห็น
อืม
ให้เห็นข้อเท้านั้นแล้วก็มีกระบวนทองนะฮะแล้วก็มีโจงกระเบนพอโตมามันเริ่มรู้จักสีนะฮะสีสีออกทองทองเหลืองด้วยฮะกระเบนโจงกระเบนนั้นนะฮะ
ครับ เออ ครับ เออ เออเออเออครับผม
ผมก็เลยนึกนึกในใจก็ไหว้ท่านแล้วก็ เออรู้แล้วว่าที่ท่านปรากฏตัวออกมาก็ ให้เราเห็นก็อาจจะมาปกปักรักษาเราผมก็เลยเลยว่าขอ
อืม
ก็ฝากให้ท่านปกปักรักษาครับผม
ครับครับครับผม
นี่คือเรื่องแรกที่ เรื่องแรกครับจบแล้วครับ
เออ เรื่องแรกโอ้โหน่ากลัวนะน่ากลัวนะเพราะว่าทุกคนมีจุดเริ่มต้นของทุกคนน่ะคือว่ามันจะเจอกันในวัยไหนเท่านั้นแหละแต่เพียงแต่คุณฟลุ๊กเนี่ยเจอตอนห้าขวบเนี่ยก็ยังพอจะแบบไม่เหมือนไม่ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง
เรื่องแรก ครับพี่
ว่าเออเราเจออะไรแต่ทีนี้พอมาสรุปได้ตอนเก้าขวบเนี่ยเนาะเออเออโอเคเรื่องแรกหลอนเลยมาเรื่องที่สองครับคุณฟลุ๊ก
ครับผม ครับ ครับเรื่องที่สองก็ในช่วงเก้าขวบนั่นเองอะฮะ
อืม
ก็คุณพ่อผมเขาพาผมไป ไปไปบ้านเพื่อนคุณพ่อเขาอะฮะ
ครับครับ
อ่าเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
อ่า
ก็ไปสังสรรค์นะครับพอดี อ่าลูกชายเพื่อนพ่อผมเขาสอบปริญญาเอกแล้วอุ้ยสมัยก่อนนี่ใครสอบปริญญาเอกปริญญาโทที่ดังฮะ
โอ้โหครับครับครับ
เออนับหน้าถือตาฮะสมัยนู้นืสักสามสิบปีที่แล้วอะฮะ
อ ม ครับครับ
ก็เลยอ่าไปจัด ไปเลี้ยงฉลองกันที่บ้านเขาฮะก็เป็นก็อ่าที่นี่ก็
อืม
อ่าบ้านเพื่อนพ่อผมเขาเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวเหมือนกันฮะแล้วก็ยกสูงหน่อยเดียวแต่ว่ามันกว้างฮะ
ครับ เออ
บ้านเขาใหญ่มากฮะงานหนึ่งฮะ
ครับครับ
ก็จะมี ก็จะข้างๆบ้านเอ่อเพื่อนพ่อผมเนี่ยมันจะเป็นสวนฮะพี่เนตร
อืม ครับ
เป็นสวนผลไม้ปลูกนู่นปลูกนี่แล้วก็มีคู
อืม
คูร่องที่เขาเอาไว้ให้น้ำน้ำวิ่งไปตามรายทางเขาได้ตักน้ำรดผลไม้ง่ายๆอะฮะ
อ่า ครับ เออเขาตเขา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 ตัดคูคลองตัดคูคลองเพื่อว่าเออจะเอาน้ำมามาลดต้นไม้ได้ได้ง่ายๆสมัยแต่ก่อนเขาถ้าทำแบบนั้น ครับผม
ใช่ครับพี่เนตร
ครับครับ
ทีนี้ความเป็นเด็กอะฮะก็ในงานเลี้ยงก็มีแต่ผู้ใหญ่อะพี่
อืม
เออมีมองแหงนซ้ายแลขวาไม่เห็นมีเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นไม่มีเลย
อืม
อืมก็เหงาสิฮะที่
ครับ
ผู้ใหญ่ก็สนุกกัน ดื่มกินกันร้องเพลงกันไอ้เราเด็กจะไปสนุกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ เออเออ
ก็เลยแอบพ่อผมก็ไปเดินเล่นคนเดียวฮะ
ครับ
แถวสวนข้างๆบ้าน เพื่อนพ่อผมเนี่ยแหละฮะ
เออ
แล้วตอนนั้นมันเป็นช่วง หกโมงเย็นจะทุ่มแหล่ไม่ทุ่มแหล่ที่ที่เขาเรียกโพเพอะฮะ
ครับ ครับครับ
ก็เดินไปตามภาษาเด็กฮะเดินไปตามสวนเจอกิ่งไม้ก็เอามา เอามาปัดกวัดแกว่งโดดตีต้นไม้เหมือนอะไรมันเล่นไปตามภาษาเด็กนะฮะ
เออ ครับ ครับครับ
แล้วก็ ช่วงหนึ่งฮะมันผมก็เดินไปที่คูน้ำเนี่ยฮะ
อืม
คูน้ำที่เขาที่ผมบอกเกริ่นไว้เนี่ยฮะ
ครับครับ
มันมีสะพานข้ามคูน้ำไปฮะ
เออ
ผมก็ มองไปมองมาก็ เห็นเหมือนใครสักคนเป็นคล้ายๆผู้หญิงนะพี่พี่เนตร
เออ
ผมยาวๆ เสื้อผ้าขาดกระลุ่งกระลิ่งผมก็มองใครเดินมา
เออ
<coughs> ไม่ทันได้มองหน้านะครับ
อ๋อ ครับครับ
สัญชาตญาณมันเตือนครับผมวิ่งหนีเลยฮะ
เออ
วิ่งมาแบบตัวสั่นนะพี่
เออ
เพื่อเพื่อกลับมาที่บ้านหลังนี้ฮะเพื่อไปเอาหน้าซุบตักพ่อผมนะฮะแล้วผมก็เล่าให้พ่อผมฟังเนี่ยพ่อผมไม่เจอใครก็ไม่รู้หน้าก็ไม่มีมีแต่ฟัน
ครับครับ เออ เอ้ย เออ
ช่วงโพเพตอนนั้นนะฮะที่ผมไปเห็นนะฮะ
ครับครับครับ
เสื้อผ้าขาดกระลุ่งกระลิ่งตัวซีดมือ
อืม
ยาวๆผู้หญิง ผมกลัวพ่อพ่อผมก็มัวแต่คุยกับเพื่อนผมเฮ้ยไม่มีไร
อืม เออ
มัวไปวิ่งไปเล่นไป ตาฝ้าก็มันกำลังเย็นกำลังจะค่ำน่ะ
ครับครับ
สุดท้ายผมก็ใจมันสั่นนะฮะผมก็พ่อผมก็คงจะรู้แต่ว่าแต่ติดเพื่อนอยู่กำลังคุยสนุกสนานก็
อืม เออ ครับ
กอดผมไว้แล้วผมก็นอนตักตรงนั้นนะตักพ่อผมนะ
เออ เออเออ
หลับไปเลย
เออ
ก็ ไปตื่นที่บ้านอีกทีพ่อผมก็พาผมไปไหว้พระที่บ้านนะก็เรียกขวัญกลับมาฮะ
อืม ครับโอ้โห
สรุปคือที่ผมเจอเรื่องที่สองนี่คือใครก็ไม่รู้ที่เป็นผู้หญิงฮะหน้าเนอร์ก็ไม่มีมีแต่ฟันปาก
เออ โอ้โห
ริมฝีปากมีเปล่าก็ไม่รู้ก็วิ่งหนีแล้วฮะ
ครับครับโอ้โห
นี่ขนาดโพเพผมก็เพิ่งรู้ว่าเวลาโพเพอย่างนี้ก็เจอได้เหมือนกันนะ
เออ เออครับผมอืมเรื่องผีนี่มันไม่ใช่จะแบบจะโพเพหรือจะตอนไหนนะกลางวันนี่ก็เจอเออถ้าเกิดว่าเขาจะไม่ให้เห็นนะแล้วอีกอย่างหนึ่งจิตเราเนี่ยยังบริสุทธิ์ยังเป็นเด็กอยู่อะนะแล้วบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเห็นได้ง่ายแล้วครั้งนั้นน่ะมันเป็นครั้งเปิดตาของเราเลยตอนสี่ขวบอ่ะ
ครับ ครับพี่เนตร ครับ ครับผม
พอมาถึงครั้งนี้เนี่ยมันก็อาจจะเห็นได้เราไม่รู้หรอกว่าอันนั้นมันจะผีหรือไม่ผี
ครับผม
แต่ว่าตอนกลางคืนอย่างนั้นน่ะแล้วอย่างหนึ่งก็มีคนที่แต่งตัวขาดลุ่งลิ่งแล้วก็หน้าก็ไม่มีแล้วก็มีแต่ฟันอย่างเงี้ยโอ้โหมันก็มันก็น่าจะใช่แล้วล่ะโอ้โหอันนี้คือเรื่องที่สองใช่ไหมคุณฟลุ๊ก
ครับพี่เนตร
เออเออเออโอเค มาเรื่องที่สามเลย กำลังมันเลย
ก็เป็นเรื่องเรื่องสุดท้ายที่ <laughs> ผมผมที่ผมเจอฮะ
ครับครับ
ก็ ก็หวังว่าอย่าอย่าเจออีกเลย
อืมครับ
ครับก็เป็นเรื่องสั้นอีกเรื่องก็ผมผมก็ไม่เชิงว่าเจอเองอะครับมันผมอยู่ในเหตุการณ์ซะมากกว่า
อ่าอ่า
ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ผมอยู่ป หก แล้วอะฮะ
ครับ
ทีนี้ก็พวกเพื่อนผมมันก็มีกิจกรรมอยู่อย่างหนึ่งมันมันไม่ควรจะเอาไปเล่นกันนะฮะ
เออ
เขาเรียกว่าเล่นผีเหรียญครับพี่
ครับครับ
ที่มีมีเหรียญแล้วมันมันเลือกปีซะด้วยนะพี่ต้องเป็นปีที่มีคนตายเยอะๆอ่า
เออ
ปีพศนี้นี้นี้อ่าผม
เออ
อ่าผมขอไม่บอก
ครับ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 
นะฮะ ทีนี้มันก็เอามาเล่นกันแพร่หลายกันในโรงเรียนนะกลุ่ม
อืม
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเล่นแหมมันมันสมัยนั้นมันคงไม่มีอะไรจะเล่นคงเล่นแบบนี้ฮะ
ครับ เออ
เวลาว่างคุณครูยังไม่เข้าห้องสอนเนี่ยเล่นกัน
ครับ
ฮะก็มีกระดานกระดาษก็เหมือนผีถ้วยแก้วทุกอย่างฮะเป็นเพียงแต่เป็นเหรียญฮะ
ครับครับ
แล้วก็เอานิ้วนิ้วจิ้มสี่คนจะมากจะน้อยกว่านี้ก็ไม่ได้ฮะใช้สี่คน
เออ ครับ
ก็ มีอยู่วันหนึ่งฮะมันมันเล่นกันมาไม่ไม่ถึงเดือนหรอกฮะมีอยู่วันหนึ่งมันมันได้เรื่องเลยฮะ
อืม
ก็ อ่าตอนนั้นผมก็ ได้ยินเพื่อนมันตะโกนเรียกมีมี มีคน มีถูกผีเข้าอ่ะพี่
เออ
ไปเล่นผีเหรียญมีผู้มีนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งถูกผีเข้า
ครับ
เล่นไม่รู้ไปเล่นอีท่าไหนเล่นผีเหรียญเนี่ยฮะ
อืม เออเออเออ
สุดท้ายคุณครูห้องจริยธรรมวิชาจริยธรรมอ่ะ
ครับ
อาจารย์คุณครูก็เป็นผู้หญิงก็อายุตอนนั้นก็ห้าสิบกว่าแล้ว
เออ
ก็อุ้ยไม่ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยว เนี่ยช่วยกันพาไปห้องห้องพระสิห้องห้องพระก็ใหญ่พอสมควรนะฮะ
ครับครับ
ให้ ทีนี้มันมันมัน อุ้มเท่าไหร่ก็ไม่ไปฮะร้องไห้
เออ
สุดท้ายต้องให้เด็กผู้ชาย สิบกว่า ห้าหกคนนะฮะมันไม่ขึ้นสักทีเลยต้องให้ครูผู้ชายอะห้าหกคนช่วยแบกอะฮะ
เออ เออ เออ
เด็กผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียวนะพี่
ครับ อืม
สุดท้ายต้องแบกแล้วแล้วแถมต้องเอาเอาสร้อยคอคล้องด้วยฮะสร้อยผ้าฮะ
เออ
แล้วก็ไปที่ อ่าห้องห้องพระที่ผมบอกไว้ฮะ
ครับ
ก็ไปทำพิธี ก็คุณครูเขาคงมีพอมีวิชาฮะแต่ว่า
ครับ
อ่าไม่ไม่สำเร็จอะพี่
เออ
ร้องไห้อยู่นะร้องไม่หยุดร้อง
เออ
มัน คือเสียงมันไม่ใช่เสียงเด็กอะพี่เนตรมันเป็นเสียงเสียงผู้หญิงแต่เป็นผู้หญิงที่เป็นวัยวัยผู้ใหญ่แล้วฮะ
เออ ครับครับ
สุดท้ายพอดี อ่าโรงเรียน โรงเรียนผมเนี่ยเขาติดวัดนะฮะก็ไปเชิญหลวงพ่อมา
อืม ครับ
ครับมามามาปัดเป่ามาท่านก็มาทำพิธีของท่านนะฮะแล้วก็
อืม
สำเร็จไป
เออ
ก็คือก็คือ ก็กลับมาเป็นปกติครับก็คงจะออกจากร่างไปแล้ว
ครับ เออ
ทีนี้ก็สอบความสิครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเกิดอย่างนี้
เออ ครับ
ก็ เพื่อนผมมันเล่นอุตลีกันนะฮะก็มี
เออ
มี อ่าที่ในวงที่เนี้ยที่มีสี่คนก็มีผู้ชายสามแล้วผู้หญิงคนเนี้ยหนึ่งคน
อ๋อครับผม
แล้ว ไอ้พวกโจกนี่มันก็ ไถเองมั่งอะไรมั่งจับเหรียญขึ้นมาปั่นเองมั่งบอกว่าผีไม่มีจริงหรอกที่ไหนได้ก็เข้าเด็กผู้หญิงคนนี้ฮะ
อืมอืม เออ เออครับ
คุณครูเขาก็เลยจับมันมาลงโทษมาตีอะไรก็ว่าไปสุดท้ายก็พาพวกพวกมันสี่คนเนี่ยฮะไป
อืม
ไปไหว้พระไปทำบุญด้วยครับผม
เออ เออเออ
เป็นการขอขมาดวงวิญญาณ ดวงนั้นด้วย
ครับ
ฮะแล้วเรื่องก็ประมาณนี้ฮะ
โอ้โห อันนี้มันเป็นเรื่องที่คลาสสิกมากๆนะ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่แบบทุกแทบจะทุกโรงเรียนในในสมัยเด็กอะเนาะมันจะมีประสบการณ์แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นผีเหรียญผีถ้วยแก้วเล่นอะไรต่างๆนะในวัยเด็กๆอะเอออันนี้มันมันเป็นเรื่องที่ผมก็เคยผ่านถึงจุดนี้มา
ครับ ครับผม
แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีการผีคงผีเข้าอะไร แต่ก็มีการเถียงกันว่าเออมึงดันกูดันอะไรก็ไม่รู้ยังไง แต่ทีเนี้ยมันเกิดการเข้ากันเนี่ยอันนี้มีจริงอันนี้เคยเห็นเออเคยเห็นแต่ว่ามันเป็นรุ่นน้องอะนะที่เขาเล่นกันเหมือนแบบนี้แหละแล้วก็มีผีเข้าเหมือนกันเหมือนที่คุณฟุกเล่ามาอืม
ครับ ครับพี่เนตร
สามเรื่องของคุณฟุกเนี่ยเป็นในสมัยเด็กเนี่ยเป็นไม่ใช่ธรรมดานะ อันนี้ก็ถือเรื่องออกไปเป็นเรื่องที่แบบเออค่อนข้างจะน่ากลัวเลยแหละเพราะว่า
ครับผม
เราเป็นเด็กอะในสมัยแต่ก่อนอะต่างจังหวัดทั่วไปอย่างเงี้ยมันน่ากลัวนะบรรยากาศ
ครับ
ในการที่เราจะได้เห็นอะไรสิ่งพวกนี้โอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณคุณฟุกมากๆนะที่สละเวลามาเล่า
โอ้ยินดีครับพี่เนตรครับผม
<laughs> ครับครับครับโอ้ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็คุณฟุกก็ถ่ายทอดได้ดีนะ เออแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเรื่องใหม่ๆหรือมีเรื่องที่ใครฝากมาเล่าหรือว่าอ่ามีเรื่องไหนก็ได้ที่ว่าคุณฟุกคิดว่ามันค่อนข้างจะโอเคหรือว่าคุณฟุกอยากเล่าเนี่ยติดต่อมาได้เลยนะ
โอ้ขอบคุณครับ ครับยินดีครับพี่
ครับครับครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณฟุก
ครับขอบพระคุณครับพี่เนตร
ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับครับ